สวัสดีครับ นี่คือพี่โจเอง ผู้สร้างเกม Victory of Seeker นะครับ ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเต็มไปด้วยการแข่งขันและความไม่แน่นอน ความสามารถในการคิดอย่างชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่เคย ถ้าหากเราไม่ฝึกฝนและพัฒนาตัวเองให้มีความคิดที่เฉียบแหลม เราอาจจะรู้สึกเป็นรองคนอื่น และนั่นอาจนำพาไปสู่ความรู้สึกที่ว่างเปล่า และขาดความมั่นใจในตัวเอง และนี่คือที่มาของ Victory of Seeker เกมสำหรับผู้ที่แสวงหาชัยชนะ เกมแนว MOBA e-sport ที่ไม่เพียงแต่ให้ความสนุกสนาน แต่ยังมีคุณประโยชน์ที่ช่วยให้คุณเติบโตเป็นคนที่ฉลาดขึ้น เกมนี้เชิญชวนให้ผู้เล่นพัฒนาทักษะ การวางแผน และการคิดเชิงกลยุทธ์ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในโลกจริงที่ซับซ้อน การเริ่มต้นการเล่นเกมนั้น คุณจะต้องเลือก Sucker ที่คุณชื่นชอบ ซึ่งแต่ละตัวจะมีความสามารถเฉพาะตัว เมื่อคุณเลือก Sucker แล้ว คุณต้องก่อสร้างอาคารต่างๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางเศรษฐกิจ และใช้อาคารในการพัฒนาตัว Sucker ที่น่ารักของคุณ การวางแผนสร้างเมืองที่ดีของคุณ จะเป็นการพัฒนารายได้ของทีมของคุณให้เหนือคู่แข่ง การใช้ไพ่ทาโร่จะเชื่อมโยงกับกลยุทธ์ในการเล่น เนื่องจากไพ่แต่ละใบมีผลต่อการเล่นและสามารถช่วยให้คุณสร้างคอมโบที่ทรงพลัง ไพ่ทาโร่ที่สะสมมาจะใช้เพื่อวางแผนแนวทางในการโจมตีหรือจะป้องกัน นอกจากนี้เกมยังมีมินิเกมมากมายที่เพิ่มความสนุกและความท้าทายทำให้คุณสามารถพักผ่อนและหัวเราะไปพร้อมๆ กันกับเพื่อนๆ รองรับการเล่นพร้อมกันได้ถึง 8 คน
โอ้ไม่
การเล่นเกมอย่าง Victory of Seeker ไม่เพียงแค่ได้รับความสนุกสนาน แต่เป็นการลงทุนในอนาคตของคุณ การฝึกฝนสมอง และการกลายเป็นนักกลยุทธ์ที่เก่งฉกาจจะทำให้คุณเติบโต เข้าใจการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจ และพร้อมรับมือกับความท้าทายในโลกปัจจุบันได้อย่างมั่นใจ ดังนั้นมาเริ่มต้นการเดินทางสู่การเป็นคนที่ฉลาดขึ้นกันเถอะ ดาวน์โหลด Victory of Seeker ได้ที่ Steam และ Android ฟรี สนุกและพัฒนาตัวเองไปพร้อมกันกับพวกเรานะครับ